เออบัดนี้บิลใหม่มันเป็น800กว่า อ๋อ800จังไดเดือนหนึ่งมันก็มีแค่400
ค่าไฟเสียเดือนละ400กว่าบาทบ่ปานนั้นได้เทียบัดสิ้นเดือนนี้มากัน
เออ จักแล้ว อันใหม่ตัวนั้น
นั่นล่ะมันร่วมกับบิลเก่ามานั่นบ่เข้าใจคือกันไปคือไปเสียแล้วเดี๋ยวนี้มันคือร่วมมาซั่นเดะ
มันร่วมกับบิลเก่า
เอ้าเดือนก่อนนี่มันเป็นจั่งซี้
แม่น
วันที่24ไปจ่ายเงินมาแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่20 29
29 24 25 26 27 28 29เอ้ามันจ่ายแล้วตัวนี้
จ้า จ่ายแล้วเดือนที่แล้วนั่น414บาทมันเอามาบวกอีกไหมอยู่นั่นเห็นบ่นั่น จะว่าตื้อแม่ค่าไฟหยังคือสิหลายแท้คือบ่เคยค้างซั่นเด้ ตามหลักมัน455เดือนนี้น่ะแล้วนี่มันเอาไปบวกเดือนที่แล้ว414น่ะ ที่พี่เอาไปเคลียร์ที่เอาไปจ่ายแล้วน่ะ มื้ออื่นพู้นแหล้วมันสิเข้าไปหาเขา
เพราะว่าบิลมันซ้ำกันเด้ ถามว่าเดือนก่อนจ่ายไป
จ่ายแล้วนั่น414บาทเห็นบ่มันเอามาบวก
เอาพอจ่ายแล้วสิได้ใบเสร็จมาติ
อันนี้เดือนนี้ว่ามันติจ่ายในวันที่24นี่
อ๋อ
เข้าใจบ่เฮาก็ไปจ่ายปลายเดือนแหมตามหลักจ่ายแต่ต้นเดือนแหมบ่เฮาก็จ่ายวันอาทิตย์ก่อนแหม
เดือนที่สองนี่บ่ทันจ่ายมันหกก็มาเมื่อวานนี้
เออเดือนที่สองนี่บิลเฮาก็มาเมื่อวานนี่แหม
เดือนไหนเดือนที่สองเดือนมกรานี่
นี่เดือนนี่แหมเดือนนี่แหมเดือนเดียวนี่แหม
เดือนมกรานี่
เดือนที่มันออกนี่แหม
เออมันบ่ทัน
มกราแล้วนี่
แม่นแม่นมกราบ่ถ้ามันออกเฮาเสียมกราแม่นบ่
แมน
มันต้องเสีย
แมน
4 กุมภาบัดนี้
นั่นล่ะ เออมันต้องเสีย4 กุมภานั่น เอาไปเสียแล้วแม่นแหม
มันสิเฮ็ด
มันคือสิหลายแต่ค่าไฟบ่ได้ค้างจักเดือนนี่นั่น
เอาไปมันเบิ่ง
แม่นจ้ะสิเอาเข้าไปมื้ออื่นเนี่ย เห็นบ่น่ะมันสิรวมใบเดียวมา414บาทน่ะเห็นบ่ อยู่ใบนั่นกับ 400นั่นล่ะมันเสียแล้วแม่มันเอามาซ้ำกันดอกว่าผู้ที่เฮ็ดให้มื้อนั่นนั่น
มันคือกันนี่มันคือกันนี่ อันนี้มันขึ้นมาจังไดบัดนี้800นี่
ก็นั่นล่ะมันก็รวมทั้งบิลใหม่นี่แหมมันขึ้นมาจั่งใดนั่นทั้งบิลเก่าก็จังว่างงอยู่นี่
บิลเก่าบิลเก่าบิลใหม่ บิลเก่าบิลใหม่มันบวกใส่กันเข้าใจบ่
มันบวกให้กันแหมเฮาคือเสียแล้วแต่ว่าผู้เฮ็ดให้มื้อนั้นบ่ค่อยเห็นหน้าแล้วเด้ผมแซมบักงาแหน่จักหน่อย
ผู้ใหม่ติพี่
ผู้ใหม่บ่
อ๋อนี่หัวหน้านวลตัวนี้รับเงินมื้อนั้น
อืมนี่แล้วมันไปติพี่
นวลละอองหนูพรนี่ผู้รับเงินมันบอกไว้หมดตัวนี้
จักหัวหน้าบ่หัวหน้าแล้วบ่รู้จัก
นี่แหม่ผู้รับเงินเขาบอกว่าเลยผู้ใดรับเงินเขาจะบอกให้หมดนี่แหม่บิลมันบอกเงินแหม่แหม่
เด้
มียายนวล
มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งสิเข้าไปหาเขาเพราะว่าบ่ได้ค้างค่าไฟจักเที่ยแหมตามหลักมันต้องมีแค่455 425บาทบ่
455บาท
เออ
เจ้าข้างบ่ได้ดอกคันข้างเขาก็ตัดแล้ว
414บาท
แม่น
อีที่สองมามันไล่พี่เลยล่ะ
นั่นละใบนั่นละใบเสร็จมานั่น
บ่มีหรอก เขาบ่ให้ค้างพอเดือนเดือนหนึ่งบ่ค้างเลยเดี๋ยวนี้
แม่น ไม่
แม่นบ่
เดือนเดียวบ่
ค้าง
ค่ะ
ให้ค้าง
เขาไม่ค้างดอกผู้ใดว่าค้างเดี๋ยวนี้คันค้างเขาก็ตัดหมด
แม่น
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ทุกคนละ
อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ค้างนี่เขาตัดเลย
แม่นคันบินสองออกมา
เขาบ่ได้ว่าฮอดเดือนดอกซ้ำเดี๋ยวนี้
อืม
เขาอยากได้เงินเขาสิมาเขาสิเมียนลูกเดียวเลย
เดี๋ยวนี้นะ
เขาว่าให้ค้างนี่ของ
แม่น
ปวดโทษเนาะ
พี่แหม่มนี่
ของผู้ใด
สมมติพี่แหม่มอันรักความเป็นจริงคันพี่แหม่มว่า2 เดือนไปค้างเขามาตัดและเด้ที่
บ่ฮู้ละ
แม่นอยู่
จริงเขาจ่ายและเด้นี่เขาเบิ่ง
แม่น
แม่น
คอมแล้ว แม่นว่าล่ะเขาเบิ่งคอมแล้วมันนี่
แม่นคันเบิ่งลักษณะนี่เขาตัดแล้วนี่
อืม
พวกเราเมาเดี๋ยวนี้เขามาหลายแล้วนี่มันคือลักษณะมันค้างแล้วเป็นเดือนแล้วเขาตัดแล้วนี่จังซี่
แม่น เพราะว่า ของเจ้าบ่ถูกตัดย้อนหยังเพราะว่ามันรับเงินเจ้าไปแล้ว
อืม เออจังว่ามันเฮ็ดอีหยัง
อันนี้ก็หมายความว่าคันมันลักษณะนี่มันเป็น2 เดือนจังซี่มันติมันตัดตะโดนแล้วตอนนี้มันมาตัดแล้ว
เนาะ
มันบ่แม่นว่าเขาได้เงินไปแล้วนั่นล่ะนี่
บินมันมาซ้ำกันนี่
เออเขาได้เงินเจ้าไปแล้วเด้ยายแหม่มบอกอยู่เดี๋ยวนี้
บินมันมาซ้ำกัน
เจ้
คันแม่นเจ้าเขาว่าได้เงินเจ้าเขาเมียนเจ้าแล้วนั่น
มันถือบินไฟไปมันก็ว่าบินมาซ้ำกัน
แล้ว
เออมันก็สิว่า
แม่น ดีบ่ดีเฮาสิเอาไปเสียเงินพร้อมนี่คันว่าเดือนมันเดือน 400กว่าเนี่ยมื้ออื่นเช้านี่
เออ ไปเสียอันใหม่นั่น แต่ของเฮาเดือนนี้ท่านเห็นอยู่
หรือว่าเฮามาคิดว่ามันรวมยอด800กว่านี่มันบ่แม่น
ที่จริงอันมันเข้าคอมแล้วล่ะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้
เงินเจ้าคันว่าเข้าคอมนี่เดือนที่สองเขาก็มาเมียนเจ้าแล้วตัว
เนาะ
<laughs> ว่าเขาไว้ข้างฮอดเดือนสองนี่ยาย
อืม
ที่จริงมันได้รับเงินเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้พี่แต่ว่าใบมันเห็นว่าถือซื่อ
เอาคืนค่าน้ำน่ะรู้อยู่2 เดือนถ้าเกิน2
แม่น
เดือนเขาจะตัด
เดือนบินที่สามมาเสียเลยเหรอ
ส่วนหลายของคนก็2 เดือนจั่งไปเสียก็มีหลายอยู่
อันไหนครับนั่น
ค่าน้ำ
แม่น
ว่าเรื่องนั้นมันก็บ่ค่อยตรงบ่มีเงินตรงเราเสียนำเซเว่นก็ได้เห็นบ่เราบ่ได้ออกไปยาก
โอ้ย นั่นประจำ มาน้ำมา 2 เดือนเดือนที่สามพุ่น
คือกันประจำ อืม
เดือนที่สามบินสามมาเป่าออกเลย
ค่าน้ำไม่ได้700-800แหมมันแพงกว่าค่าไฟพู้นเดะ
ค่าน้ำหลายกว่าค่าไฟพุ่นล่ะ
แม่น
นายที่ ข่อยก็ยังข่อยเปิดน้ำเนี่ยข่อยเปิดน้ำทิ้งเนาะ
คือกัน อันนั้นยังซักผ้าซุมื้อแฮ่งอันบ่ได้เสริมสวยคือเธอตัวยังเปลียงเนาะ
ที่จริงมันก็บ่น่าสวนกันดอกเพราะมันโดนมันเขาก็ออกมาหมู่บ้านนี่เนาะ
เนาะ
เออคันมันไล่
ทางพี่บ่ทันได้มาฮอดติเดี๋ยวนี้
บี้กันมือสองมือแค่อยู่อันนี้มันมา ที่จริงเขารับเงินเจ้าแล้วล่ะ เขามารับเงินเขาสิเอ้ยมัน2 เดือนมันสิได้ติตามความเป็นจริง
เนาะ
เขาก็มาตัดของเจ้าแล้วตัวนี้
บ่จักแล้ว
แต่ว่าใครอยู่เขามีหลักฐานอยู่
นี่ไงนี่อยู่มันเก็บไว้อยู่
อืมเขาบ่ยากหรอกว่าไฟฟ้าคันเขามีหลักฐานเขาก็สิว่า อัน เขาก็สิเว้าไปว่าบิลซ้ำกันเขาก็สิเว้าคือเก่าล่ะ
เด้
เพราะว่าซุมรับเหมาเด้มาเคลียร์บิลบ่แม่นไฟฟ้าเด้
ติ บ่
แม่นเขาสิจ้างซุมรับเหมาต่างหาก
บ่คือบ่มาจุดอยู่อันเสานี่
แม่น อืม
เอาเขารับเหมาแบบใดเขาจังสิรู้จักว่าเราเฮ็ดเป็น มันก็ต้องเอาวุธเอาหยังเขาก็เสีย
เขาเบิ่งเครื่องคอม
เงินประกันแม่นบ่
อืม แม่น
เขาสิมาเก็บไฟมันได้ง่ายๆเด้
รับเหมามันเป็นบริษัทรับเหมานี่
ติ
ยาย
อืม
รับเหมาไฟฟ้า
อันอยู่กลางคืนไปอยู่เฝ้าอั่นอยู่ผู้เดียวติไฟฟ้านี่
ก็บ่เฝ้าเด้พ่อใหญ่สมเลาก็
ติไปอยู่คืนอยู่นั่นบ่
ก็
ไปอยู่หม้องใด
แม่นเลามีกะเช้ากะเช้าก็อยู่ในออฟฟิศ
ติ ก็จั่งว่ายามคืนไปอยู่บ่
กะแลงก็ กะเลาเลาสิเบิ่งหม้อหม้อเขาตัดกุญแจอยู่นำเลาแหม
ติ โอ้
หม้อไฟหม้อหยังอยู่นำเลาเด้
อืม กลางคืนอยู่เบิดคืนบ่
ก็ อยู่ย่างอยู่หั้นล่ะอยู่ประตูนั่นล่ะคนเข้าคนออก
ก็จั่งว่าอยู่จั่งใดมีคนเข้าคนออกอยู่ติ
ปาดโธ่เขาไปเฮ็ดไฟหมดคืนลวดคืน
เอาว่าจั่งซั้นติ
มันบ่ได้ไปนอนเด้พ่อหมู่
บ่
พ่อใหญ่สม แม่น
ว่าอยู่ไปอยู่จั่งใดอยู่ผู้เดียว
เอาจั่งใดว่าอยู่ผู้เดียว
ติแล้วอยู่
ปาดไฟฟ้าแล่นอยู่หมดคืน
บ่อืม
เอาไฟฟ้าเขา24 ชั่วโมงแหมพี่แหม่ม
โอ้แม่น เออแม่นอยู่ดอกเนาะยามหาไฟเขาถูกไฟตัดไฟตัดหยังเนาะ
ซุมช่าง ซุมเข้าเวรพวกนายก็ออฟฟิศอยู่ในออฟฟิศ
แม่นอยู่ มักไว้ก่อนบ่บัดนี้
จ้าเดี๋ยว
มันจั่งล้าง แม่ว่าเอาอันนี้นวดจั่งหวีได้เด้ผม
หวีบ่ได้ดอกผมเป็น ประสานเพิ่น
อืม โอ้ยบ่มีเงินพอสิมาอบไอน้ำไม่ดูแต่กี้เขาก็ว่าให้อบไอน้ำมันล่ะ
ก็บ่ดู๋ปีหนึ่งก็เทื่อหนึ่งก็ได้
อืม
เพราะว่าผมพี่แหม่มมันใส่เคมีหลายแหม
อืม
มันก็ต้องเฮ็ดจักหน่อย
อืม
ไปปล่อยไว้มันก็ผมขาดร่วงหมดแล้ว
มันขาดนะ เอาคือร้อนบ่ค่อยร้อนหรอกมันขาดเวลาเราหวีนั่นล่ะ
แม่น
เอ้า เปิดกล้อง วิดีโอไว้เด้
ช่องนางแหมช่อง YouTube ของนางแหมนางเปิดช่อง
โอ้เด้
YouTube แหม
เอาที่
อืม
ว่าง
เอาเจ้าคือเขาเบิ่งเจ้าบ่เขาเบิ่งนางจักเที่ยติ
บ่เข้าเบิ่งจักเที่ยเนาะ
โอ้
ถือว่าจังไดบ่เข้าเบิ่งเอาบ่เบิ่ง YouTube จักเที่ยบ่มีเวลาเบิ่งไปเบิ่งตอนใด
เด้
เอ้าคือเป็นแต่สีงามแต่อ้อ
งามแล้วเนาะสีเอามาใหม่
สีคือคุณเธอนั่นเด้บ่ โอ้ผสมสีนี่งามอยู่หั่นอ้อนี่
สีเอามาใหม่ค่ะ
สีนี่งาม
อันใด
นี่สีนี่งามอยู่ผสมกันแล้ว
งามเลย สีนี้มันสวยเพราะว่ามันผสมสีเด้สองสีผสมกัน
อืม อืม
แต่ถ้าผสมมันจะได้มันก็สิได้งามก็ซุมบ่ผสมอยู่พี่
เด้อ
ก็ต่างกันอยู่ ผสม
มันก็จักหน่อยเดี๋ยวเขาจังหมัก
บ่มักเปียกเด้อค่ะ
เอาติ
กล้ามบ่ได้ผม
คือจังเห็นเธอเอาแนวสิเป่าซั่น
บ่ แม่นอันนั่งตั้งอันนี้นั่งซื่อ
ติ ซื้อมาจังไหนส่อง YouTube เธอ
เสริมสวยอ้อบิวตี้
เสริมสวยอ้อบิวตี้เออเดี๋ยวสิไปพิมพ์เบิ่ง
เอาเจ้าเขาชมนั่งไปคั่น
บ่ทันได้เบิ่ง
เจ้าเขา YouTube นั่งไป
เดี๋ยวสิส้มน่ะแหม
ว่าเจ้าเขาจะเทื่อไป
บ่รู้จักว่ามีช่อง
เออเขาให้แน่เด้อ
จ้าจ้า
ช่องให้แน่
เดี๋ยวสิติดตามดอก
อืม โอ้
มีบ่ได้ตะอ้อจังซี่
อืม
อันนี้เฮียนอยู่เฮียนพี่สาแล้วพี่ก็ได้เป่าคือเธอล่ะ เดาได้เป่าแล้วพี่จังเอาน้ำมันใส่
ผมมันเล่นสี
อืม เอามันเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งตายแต่โดนก็ยังว่าอยู่บัดนี้ยอมบ่ไหวใส่ยังตั้งเลย
ยังเองที่ส่วนมาก
แม่น
ป้ายเอาแล้วว่าติ
แม่นไปเอาตัวนี้ล่ะส่วนนี้ล่ะข้างหลังคันเปลี่ยนสีจังซี่พี่ก็สิผสมมาได้บัดนี้พี่ก็สิมาใส่ตะเหงามันได้บัดนี้ มันรู้จักหมองจังซี่แล้วก็สิ ผสมสีแบบนี้คันมักสีนี้ก็สิผสมสีนี้ ลูกเขาบ่มีเวลาเฮ็ดให้ดอกเขาก็นั่งป้ายเอาว่าตาขาวแน่เขาก็ค่อยแต้มเอาสิแหมใส่ตะเหงามัน
ได้อยู่ข้างด้านหลังมันไม่ได้
บ่ข้างหลังบ่ใส่จักเที่ย ใส่แต่เวิ้งกลางหัวอ้อมมานี่ฮอดซื่อนี่
โจ้ตัวนี้
นี่แม่น ข้างหลังมันหลายอยู่ติขาวมันบ่ค่อยหลายบ่แม่นติ
มีคนเหรอ
ติอยู่โคนก็มีเบิดบ่
แม่มันก็คนหมด
แม่นบ่ข้างหลังบ่ใส่
หมดทุกเส้นนั่นล่ะเนาะ
แม่น สิแม่เธอสิใส่เงาให้จังสิได้ข้างหลังนำ ถ้าเกิดคันเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วนี่เธอยอมให้สิบ่ล้างเอาดอก ใส่ตะโคนมัน
โอ้มันจังดีบ่ได้นะ
หนีบ่ได้ อันซุมเฮ็ดงานนำกันเฒ่าๆมีแต่ผมแบบสารเดียวเพิ่นเบิดเขาหยองเฮงแยงยองดีคือหยัง
ติ
แม่นส่วนมากผู้เฒ่าหลายส่วนมากกับผู้เฒ่าหลายมันเฮ็ดงานดีตั่ว
ติ
แม่นบ่ค่อยไปไสมาไส
ส่วนมากเอาแต่ผู้เฒ่าติ
ก็บ่แม่น
นี่
พุ่นล่ะรุ่นหมู่เรานี่ล่ะรุ่น 40 กว่า50 กว่าหลาย
เออ รุ่นอัน อืม
ขนาดพวกที่เขาเป็นคนหลวงเขาเจ้าเกษียณแล้วเขาเจ้าก็มาสมัครอีกเป็นคนบริษัทประมาณนี้แหม
เออ
มันก็เฮ็ดงานได้มา60 ปีเนาะ หนึ่งผู้เฒ่าน่ะเขาบ่ค่อยหนีไปไส
เอา60 ปีเขาก็เอาติ
เอาคือเก่าเขาเคยเฮ็ดงานให้เขาเอา
50กว่าก็เอาติโอ้ มันก็เฮ็ดทีละช่อละช่อคือกันล่ะกับ
อืม
เฮ็ดผม
อืม
แต่คันมันก็บ่เข้าเส้นผม
คือเรานวดผมเรามันก็บ่เข้าปานใดเดะเนาะ
เออ เฮ็ดทีละช่อละช่อ แบบเย็น
บัดนี้ก็ยามนี้ยามมื้อแลงจั่งไปใหม่อีกแม่นบ่
มันมีกาเช้ากับกาแลง กาเช้าแล้วก็เข้าแต่6
อืม
โมง 6 โมงก็ไปได้เช้าก็ไปนั่งในออฟฟิศ
อืม
คือไม่แต่ปลั๊กไฟเบิ่งก่อนตอนไป
สำบายนะเฮ็ดงานดีเลย
มันไปมันเฮ็ดง่ายแต่มันก็รับผิดชอบเด้
อืม
ไฟไหม้มันก็
อืม
จะได้
ใกล้บ้านเราแหมบ่สิว่า
เฮ็ดงาน
บ่ต้องไปไกล
เอาแต่กี้เราก็เฮ็ดงานโรงงานน้ำตาล ตัวนั้นเวลาออกไปนอก
อืม
งานโรงงานน้ำตาลนี่ได้กินบำนาญตัวนี้
อืม
เราก็ได้รับเงินบำนาญมันได้อยู่กินมันก็
อืม
กดเอาเลย เราก็กินเงินสองทาง
ดีเนาะ
ว่าบำนาญมัน เราส่งประกันสังคม
อืม
โรงงานตาลสุดท้าย
เด้
เป็นหอดวาระสุดท้าย
นั่งอยู่ว่าสิตามหาบักไส้ไปใส่เห็นแต่ข้างหลัง นั่นมันก็ตื่นมามันหนาว
อันเบิ่งดวง
เด้
บอลก็โผล่แต่
มันจากอ้าย สองอ้ายนี่เนาะ
เอ้ยคนหนึ่งก็เป็นทนายอุดร
เออ
เนี่ยไม่ใช่สวนสีบ้านเฮา
ไปกดเงินกับแม่ยายอันนั้นอยู่ท่านมา กดได้บ่บุ บ่ได้เราไปเบิกธนาคารสิบ่ไปขอนแก่นพุ่นติ
เป็นหยัง
ใช่
สิบ่ไปธนาคาร เอา มันอยู่ที่ห้างเนาะเงินอยู่เราอยู่ในบัญชีเนาะ
เอาไปเฮ็ดอยู่ห้างเขาแล้วกันวันเสาร์อาทิตย์
เออเราอันเราบ่มีบัตร ATM แหม
อืม ผู้ใดย้ายติ
บ่อันนั้นแหมอันแม่ยายสวรรค์ศรีเมียฝรั่ง
อืม เอาไประดับนั้นเดี๋ยวจังมาไปเฮ็ดบัตร ATM
เอาเราบ่เฮ็ด มันเคยเสียดู
โอ้ มันก็ลำบากไปเอาเงิน หาอยากใช้เงินเสาร์อาทิตย์ก็ไปขอนแก่นพุ่น
บ่ได้แล้ว ไปขอนแก่น
ห้าง โอ้
ขอนแก่น
อืม แถวบ้านเฮาสร้างบ่ทันสมัยแต่สร้างมาให้มีแต่คาราโอเกะ
มันฝรั่ง
ป้าถึงว่าเมียฝรั่งไปเฮ็ดบัตร ATM นี่หลาย เอาเฮามีช่องนี่ อันผู้เฮ็ด YouTube ไปสู้ไปเลขไปเขาคือเป็นตะรวยติ
ไว้เขาได้เงินเลย
เอาได้เงินนี่เนาะ เอาเงินเข้าแบบใด
เขาให้โฆษณาดีช่องเขาดี
โอ้ เนาะ เอาเฮ็ดไปในหาได้เงินเขา
<laughs> ก็ว่าจังซั่น
อืม
แล้วมันก็โฆษณาร้านพร้อมเด้ล่ะ
เด้
เขาก็เบิ่ง YouTube เฮาการเฮ็ดผม
อืม
ร้านนี้เฮ็ดวิธีทำเขาก็สิเบิ่งว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่
อืม
โฆษณาร้านไปนำ มันก็เป็นผลกับเฮาพร้อม
อืมดีเนาะ
ช่อง YouTube
บ้านเฮาก็บ่มีผู้เฮ็ดผมแม่นเนาะผู้ใดเฮ็ดก็เซาเบิดล่ะ
กันคุณ ศิลชอบ
ดีแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่นำเรือนนั่นบ้านเฮาบ่มีผู้เฮ็ดดอกแต่ผู้เซาเบิดล่ะ
เศร้าก็เซ็งมานอนนั่งกินนอนบ่มีหมู่คุยอันนี้ก็ยังว่ามีหมู่มา
อืม
เฮ็ดผมกินข้าวกินน้ำกันอยู่เด้
อืม อืม
เป็นหมู่เป็นนั่นไปเป็นเด้
อืม
ตอนนี้กิน มันก็เฮ็ดทีละช่อเพื่อนก็กำลังยืดผม แล้วขนมยางก็สิซึมเข้าไป
มันซุ่มดาราว่าซั่นผมเขาบ่เสียผมเขาคือสิน้ำยาอย่างดีเนาะบ่หมองเสียเนาะ ซุ่มดาราซุ่มมัน
พี่อ่อนพี่ร่อน
น้ำยาเขาอย่างดีมาหงอกไว้เนาะอ่อนเนาะ รุ่นเฮ็ดรุ่นเฮ็ดโดนๆไว้โดนๆมาหงอก
โอ้ผมแพง ก็เฮ็ดหัวหนึ่งแต่ละเป็นหมื่นเลย
แม่นเป็นหมื่นนี่เด้
เป็นหมื่น
มีเด็กน้อยพยาบาลมันพากัน มันพากันเว้ากันไปเฮ็ดผมไปตัดผมเฮ็ดสีผม ได้ละ 3-4 พันอยู่นี่ป๊าด ขนาดในขอนแก่นนี่เด้
ประมาณนั้น นวดก่อน แล้วก็เอาไว้ 30 นาทีก็ได้ 25 นาทีก็ได้ เอาไว้ 25 นาทีก็ได้ ใจเย็น หามันอยู่ข้างเดียว
ห่อไว้ดีๆเด้อ
ห่อไว้ให้ยางซิ มันเขาผม ไว้ได้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ไปล้างออกค่ะ การอบเย็น หมักเย็น